ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Restech ครั้งแรกในเมืองไทย ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เทคโนโลยีมีผลมาก ๆ เข้ามาพันในชีวิตประจำวันเราเยอะแยะมากมาย ธุรกิจร้านอาหารก็ไม่ต่างครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เปิดรับเทคโนโลยีใหม่เข้ามา ผมมั่นใจว่ามันช่วยพี่ ๆ มาก ๆ ไม่ว่าจะจัดการหน้าบ้านหลังบ้าน หรือรายละเอียดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองที่เราไม่ถนัด บริหารจัดการเรื่องสต็อกสินค้าการจัดการเรื่องอะไรต่อมีอะไร ผมคิดว่าเทคโนโลยีน่าจะช่วยและอยากให้เปิดรับกันทุกท่านนะครับ
ดีใจมากครับว่าในที่สุดวงการร้านอาหารก็มี conference ใหญ่ๆอยากจะให้จัดทุกปีเลยครับ
ตื่นเต้นมากเป็นงานที่รวมเทคโนโลยีเพื่อการทำธุรกิจร้านอาหารให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นงานที่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
คือในปัจจุบันเทคโนโลยีอะครับมันสามารถช่วยทำให้เราสามารถเข้าใจทั้งแพลตฟอร์ม เข้าใจผู้บริโภค เข้าใจการบริโภคอาหาร หรือเข้าใจการใช้ชีวิตของลูกค้าเราได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นการนำ Data ต่างๆครับมาประกอบการตัดสินใจมาประกอบการทำโปรโมชั่น หรือว่าการเอา Insight มาเพื่อออกสินค้าใหม่ๆเลยผมพวกเนี้ยผมว่าจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้แบรนด์หรือว่าร้านอาหารของเราอะครับมีจุดเด่นเหนือคู่แข่งได้นะครับ
การทำแบบ manually การทำอะไรแบบ manually ทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถทำได้ในร้านอาหารสเกลเล็ก ๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยากโตเร็ว อยากโตไว แล้วก็ที่ไม่ต้องเข้าครัวทุกวัน ไม่ต้องเข้าร้านอาหารตัวเองทุกวัน อันนี้เราต้องพึ่งเทคโนโลยีในการสร้างระบบ และระบบจะสร้างเจ้าของร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จครับ
เออจากเมื่อก่อนที่แบบเราต้องแบบทำงานด้วยความแบบลำบากหรือช้าอะไรอย่างเงี้ยครับปัจจุบันเทคโนโลยีหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันดีมาก ๆ ก็ควรจะเอาไปประยุกต์เข้ากับตัวร้านของตัวเอง
ตัวเราก็คนเนาะไม่ใช่เครื่องจักรเด้อเอาเทคโนโลยีมาช่วยแบ่งเบาเหนื่อยน้อยลง และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น
ปีหน้าเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปหมด
อย่าลืมมาพบกันนะครับ งาน Restaurant Technology ปีหน้าเราพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังไงปีหน้าอย่าพลาดนะครับ
ก็หวังว่าปีหน้าจะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ ยิ่งดีขึ้นยิ่งมีประโยชน์ขึ้นสำหรับทุกคนอยากให้ทุกคนมากัน